เงาเงาฉ่ำๆนะฮะ ทรหดพามาชมงานพ่นกันสนิมนะครับ Toyota Yaris นะฮะ นี่ลูกค้าใช้งานมา น่าจะ นานอยู่เหมือนกันนะสนิมขึ้นเต็มเลยฮะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็กัดฆ่าเชื้อสนิมก่อนนะฮะ ทรหดมากนะสนิมกัดบางจุดผุนะ เดี๋ยวต้องเคลียร์สนิมออกก่อนนะ ต้องเคลียร์สนิมออกให้หมดก่อน สนิมกัดเต็มเลยฮะ สนิมเต็มเลยนะครับ นี่ก็เรา แลบ เก็บขอบก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะคลุมผ้านะครับ มาชมงานพ่นกันสนิม Toyota Yaris นะครับผม ตอนนี้กำลังลุยกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ดูนะครับผม ตอนนี้ก็พ่นเสร็จแล้วนะครับ เรา เก็บงานแล้วก็เอาแผ่นที่เราแรปไว้ ออกนะฮะ ตอนนี้แกะแผ่นแรปออกนะครับผม เพื่อจะเตรียมเก็บงานนะฮะ ตอนนี้เราแกะแผ่นแรปที่หุ้มจานเบรกออกนะฮะ ดึงตัวกันน็อตออกนะครับผม ก็พ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เงาเงาฉ่ำๆนะฮะ ตอนนี้ก็พ่นเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ดำเงานะฮะสวยๆ ตอนนี้ก็พ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ดำเงาตอนนี้แห้งแล้วนะฮะ แม็กก่อนประกอบเราล้างขอบข้างในให้ด้วยนะฮะเช็ดทายางให้เรียบร้อยนะฮะก่อนประกอบเข้าซุ้มนะฮะ